วัดพระธาตุศรีจอมทอง พระธาตุประจำคนเกิดปีชวด องค์พระธาตุตั้งอยู่ที่วัดพระบรมธาตุศรีจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พระธาตุศรีจอมทองมีลักษณะศิลปะสถาปัตยกรรมแบบล้านนา พระบรมธาตุเจดีย์องค์นี้มีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่นคือ เป็นพระบรมธาตุที่ไม่ได้ฝังใต้ดิน เหมือนกับพระธาตุในเมืองเหนือแห่งอื่นๆค่ะ แต่ประดิษฐานอยู่ในกู่ภายในวิหาร สามารถอัญเชิญมาสรงน้ำได้ เริ่มจุดแรกด้วยจุดที่สำคัญที่สุดในวัด ซึ่งก็คือพระวิหารหลวง ต่อมาก็คือพระอุโบสถ หน้าบันลงปิดทองอย่างสวยงาม ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปสามยอด สร้างด้วยไม้แกะสลัก ส่วนพระประธานเป็นปรางค์ถวายเนตร ต่างจากพระอุโบสถฉบับล้านนาทั่วไป เดินอ้อมมาทางด้านหลังของพระอุโบสถก็จะเจอหอพระไตรปิฎก ต่อมาคือพระเจดีย์วรวิหารหรือพระธาตุน้อย สร้างมาคู่กับพระเจดีย์องค์ใหญ่ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ พระเจดีย์ศรีจอมทอง องค์เจดีย์สีทองอร่าม เป็นเอกลักษณ์ของพระธาตุศรีจอมทองแห่งนี้ สร้างด้วยศิลปะล้านนา บริเวณฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมเรียกว่ายกเกต ส่วนบริเวณยอดเป็นฐานวงกลม ซ้อนลดหลั่งกันสามชั้นค่ะ นอกจากนี้วัดนี้เป็นวัดที่มีผู้ที่เกิดปีชวดนิยมมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล สังเกตได้จากบริเวณรอบๆพระธาตุจะมีตุ๊กตารูปหนูวางเรียงรายอยู่มากมายทีเดียว และนี่คือเกร็ดความรู้ วัดพระธาตุศรีจอมทองที่ตั้งของพระธาตุประจำปีเกิดปีชวด ที่ควรค่าแก่การไปกราบไหว้สักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ